ไทยลีกลุ้นลัาแคสสมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็กลุ้นร้านไปด้วยกันนะครับลงสนามกันอีกครั้งนะครับนี่เป็นเกมคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะครับก่อนลงสนามลำพูนวล,ลแดนบนครับก็มีทางโมฮัมเหม็ดออสมานและกองหน้าตัวเป้าครับเดนิสมูริโลขณะที่เอาครับเกมเริ่มครับยังเป็นบอลของลำพูนชัยวัฒน์ โค้งเข้าไปเลยลูกนี้ได้โขกแล้วครับโอ้โหแล้วก็เป็นประตูขึ้นดำให้กับลำพูนวอลเลียร์ครับโอ้โหได้มงเน้นๆเ,เลยครับมิกาชูเลน,นสีออกชัวยวัฒน์บุรานครับมีพื้นที่เวลาแล้วก็หยอดโค้งลูกนี้เข้าหัวของมิก้านะครับสุพจ์วิทย์หมดสิทธิครับลูกนี้ต้องบอกว่าป้องกันด้วยสายตาจริงๆครับสุพจ์วิทย์มอง <laughs> สีดด เปิดเข้ามาจังหวะนี้จะพลิกยิงครับอัครพงศ์จะพันจะเข็นบอลเข้าไปอีกโอ้โหแหมล้มไปก่อนครับบอลเบสบอลเบสได้หงางแล้วครับโอ้แต่น้ำหนักมันยังเบาไปด้วยครับครับไม่มีตัวเข้าครับบอลเบสตัดสินใจซัดไกลครับขวาของออสมันครับออสมันเปิดเองเลยครับโยนเข้ามาลูกนี้โอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่สองครับจากตาอัวนะครับโอ้โหลูกนี้ช้าเต็มเต็มเลยครับรัฐภูนทิ้งหาเมืองทองเป็นสองต่อศูนย์แล้วยูเนเต็ดครับ นี่ครับฟรีคิกยอดเข้ามาของออสมานครับโอ้โหแล้วเข้าหัวของตะอัวนะครับสลัดหนีตัวประกบแล้วก็ได้มงเต็มเต็มครับระยะไม่กีกีฬาหน้าปากประตูครับสมพงศ์วิทย์ลักย่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เขาหมดสิทธิ์รับนะครับโอ้โหมงแบบไม่กลัวเท้าของทิสตองโดเลยครับก็ยอมเสี่ยงตายครับตรงนี้เนี่ยครับจังหวะมงของตะอัวสองเกมที่ผ่านมากับทีมชาติจีนแล้วก็สิงคโปร์ บอลเมสโอ้โหแหวกมา2เลยครับบอลเมสอารวิไลหลบไปอีกคนหนึ่งแล้วยิงลูกนี้แไล่มาแล้วครับเบืองทองครับจากบอลเมสอารวิไลครับเป็น1ประตูต่อสอครับโอ้ชมว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมของบอลเมสเลยครับเลี้ยงหลบแนวรับของลอบุโดเลอร์นะครับก่อนจะซัดลูกนี้เสียบโคนเสาสองเข้าไประยะมันอาจจะไม่ได้ไกลครับแต่โซโลโกนะครับไม่ต้องมีคนแอสซิสต์ครับเลี้ยงเองแต่งเองแล้วก็หาจังหวะยิงเองครับเนี่ยครับ มันไม่เสียบมุมแบบนี้คงจะผ่านมือของไทยสัญชาแล้วครับเออเจ้ามาจังหวนนี้โหม่เชนโอ้โหแล้วเกือบจะเข้าแล้วโอ้ปัดทิ้งไปได,ได้ครับโดนม้วงามยอดเยี่ยมจ,จริงๆครับจัง,จงหวะเซฟของจังหวะพับช้าเซฟส,สวยๆของนรนุ่งงามกั็นอีกครั้งครับเติมไรขึ้นมาแล้วครับผู้เล่นของลำปูเดวจะไปสนใจยิงไกลเลยครับโอ้ยังไปตรงตัวของโซนหาแล้วครับเดี๋ยวต้องมีบอลทางตรงบ้างครับพิสตองโด ดึงหลอกดึงจังหวะแล้วเปิดด้วยซายลูกนี้โฉบเข้ามาแล้วยังไงไม่ได้ประตูคแรบบับลูกมงแบบจดมงครับดูจังหวะขึ้นมาของที่ซองโดครับล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วหยอดไปคือเป้าเนี่ยน่าจะโยนไปให้กับเซปวิชนะครับแต่มีปลเมเครับโฉบเข้ามาตัดนะ เอาครับกลับมาชมเกมกันต่อตัดเข้าในออกมาที่ตาอว่ตาอวจะํามยังไงครับมีโอกาสดึงรออีกครั้งแล้วยัดเข้ามาตกอเขตโทษดูว่าจะเปิดเข้าไปได้หรือไม่ครับลูกนี้ได้โขกแล้วก็ไม่เข้ากรอบครับหมยากนะครับบอลมันย้อนหลังมาลูกเปิดของมองมองวินีบพยายามจะสบัตให้มันเข้าที่เสาแรกครับถ่ายบอลมาที่ปอดเมธ ขึ้นมาหมดแล้วครับผู้เล่นเมืองทองที่ซองโดยิงแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้ติดเซฟปลายมือของโนนครับขึ้นมากลับขวาแล้วก็มีโอกาสได้ซัดนะครับโดยซองโดบอลมันผ่านลูกบล็อกของชัยวัฒน์บุราณครับแต่ยังลง้มตาอัวเฟรไล่ล่าครับลุยมาแล้วปาดมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้วครับจังหวะพา,าบอลลุยขึ้นมาของตาอัวนะครับแล้วเปิดไป หลบตัวสก,กัดกพยายามจะเตะด้วยซ้ายแต่บอลมันไปโดนเท้าขวาด้วยนะครับเนี่ยว่าจะเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับเข้ามาดูเตะมุมจังหวะนี่ได้โ้งแล้วด้วยโอ้โหเซฟเหลือเชื่อแลวเป็นประตูครับปู่ซ้ำจังหวะ2ของสนาวุฒิอินแป้นครับตอนนี้ทําให้ลาพูนบอเลเรอร์ทิ้งห่างเมืองทองไปเป็นสามประตูไม่ถึง15นาทีนะครับจังหวะแรกนรี่เซฟได้สวยแล้วนะครับ ลูกมงของอลิโซโกโไปติดเซฟของสมพลวิทย์แต่ว่าบอลมันมาเข้าทางของสลาวุฒนะครับสัดตรงเดียวหายไปเลยครับจเจริญัก์พิสตองโดมองไปที่เชโปวิตโอ้หดึงบอลมาเล่นไม่ได้ครับดีกว่าครับต้องดูว่าจะได้หรือไม่ได้และเข้าทางของการัดินยิงลูกนี้บอลไปชนเสาโอ้โหแล้วก็ยังไม่ได้ประตูที่2นะครับ หัจงวเปิดหักข้อมาของปรเมศครับเขา้าเท้าของการาลินครับยิงลูกนี้นี่หนีมือของนนพวศง,งานไปแล้วครับแต่โดนปฏิเสธเอาไว้โดยโอ้แล้วปปเป่าจบเกมไปเลยครับคูบ้ตัดสินเป็นชัยชนะของลำพูนบอลีเออร์ครับดอูไยลีกลุ้นลานแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นร้านไปด้วยกันนะครับ